เย้ โหปูสู้ไม่ได้หรอกเด็กหัวซืน
เออกูต่อให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนาวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเกดดี้
อะไร
แกว่าหมู่นี้เด็ดมันแปลกๆเปล่าวะ
แปลกเหรอ เออ นั่นดิแก ฉันก็ว่างั้นแหละหรือว่าเด็กเขามีครอบครัวแล้ววะ
เฮ้ยบ้ามันโสดอยู่ตอนมาสมัครมันก็บอกว่ามันโสด
หรอ แต่คือหน้าไม่ใช่แล้วไงแกเข้าใจปะ
นิดนึงมันมันเป็นเทรนด์ของเขาเดี๋ยวนี้
แกจะบ้าเหรอหรือว่าเขาจะหล่อแบบแปลกๆวะแก
จริงๆเออมันเป็นเทรนด์
หรอ
เออ
แต่ฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
เออ
แต่คือก็เชื่ออย่างนั้นแหละนะแบบเออเชื่อตามอายุอะไรอย่างเงี้ยแต่หน้าอาจจะไปแล้วไงหรอเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้หน้าแก่เนอะ
รอรอ อืมไปก่อน
อืม หรอไปก่อน
ใช่
ก่อนกับวัย อย่าไปว่าเขาแกเด็กมันรู้มันร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย
เออ
เฮ้ยแกฉันจะต้องกลับแล้วว่ะ ฉันจะต้องกลับแล้วตอนนี้
ทำไมแกมีธุระไหนวะ
ฉันมีนัดกับรายการ thaikrab Film ฉันติดใจพิธีกร
อ๋อพี่บอย thaikrab ใช่ไหม
Yes sir หล่อมากเลย
เออ เขาบอกว่าหล่อมาก
ใช่พี่บอย thaikrab แกเนี่ยฉันต้องกลับแล้วตอนนี้เลยเดี๋ยวไม่ทันแกกลับไปใช่ไหม
ๆไปเหมือนกันมีมีธุระเหมือนกันไปไปไปด้วยไปด้วย
โอเคเดี๋ยวบอกพวกนั้นก่อนแกจะฝากจ่ายเงินด้วยนะกลับแล้ว
เออ กลับแล้วก่อนนะฝากฝากด้วย
เอ้ยอย่าเพิ่งดิเดี๋ยวหมดเกมนี้ก่อนนะกลับพร้อมกัน
แกฉันมีนัดฝากเก็บเงินด้วย
เอออ๋อโอเคโอเคโอเค
bye bye
โอ้พวกผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละ รอนิดรอหน่อยก็ไม่ได้ จะไปดูรายกงรายการไทยคง thaikrab อะไรก็ไม่รู้ พิธีกรก็ไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย
เออข้าหลอกมาตั้งเยอะว่ะ
เออ พอหล่อคอนเท
ทั้งคู่ กูหลอกไว้นี่
เออมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเหรอแม่งฮามากเลยอ่ะ
เรื่องอะไรวะ
วันนั้นเข้ามาในออฟฟิศเจอไอ้ปูกับไอ้เด็ดนั่งทำงานอยู่เว้ยกูเลยรวมหัวแกล้งไอ้เด็ดโดยใช้มุกเดิมว่ะ
มุกอะไรวะ มุกห้องน้ำอะนะ
เออมุกไอ้ผีห้องน้ำอ่ะมุกนี้แม่งอมตะว่ะ ตอนกลิ่นเหม็นเน่าแล้วเว้ยกูใช้ไข่เน่าในตู้เย็นเว้ยพัดเข้าไปพัดเข้าไป แค่ได้ยินเสียงมันกูรู้มันกลัวว่ะ
แล้วตอนเสียงเด็กทารกร้องนะเว้ย กูก็เอาโทรศัพท์แบบไปเปิดจ่อยหน้าประตู แม่งเชื่อกูสนิทเลยว่ะแม่งถามเลยเฮ้ยใครใครใครโอ้โหแม่งโคตรฮาเลยว่ะ
พอมันออกมาจากห้องน้ำนะเว้ยมันเห็นกูกับปูมันทำหน้าเหมือนมันเห็นพ่อเลยว่ะ <laughs> น้ำตามันจะไหลเลยมันถามกูใหญ่เลยว่าพี่พี่เมื่อกี้พี่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า รู้ไหมมันทำไงกูทำเป็นมองไม่เห็นมันด้วย <laughs> มึงต้องเห็นเว้ยโคตรขำเลย
นะ ไอเด็ดมันออน หล่ออะไรนิดอะไรหน่อยมันก็เชื่อ
เอออ่อนๆอย่างเงี้ยแหละกูชอบเดี๋ยวกูจัดหนักให้สักชุดหนึ่ง
<laughs> ยังไงกูหล่อที่สุด